เต้า ไอ้เต้า น่ารักเหนื่อยไหม
หน้าตาคุ้นๆนะคะ
ตาคุณคุณนะ
อ๋อนี่ไงชายแท้ไหนชาย อุ้ยขอโทษเพื่อน อย่าลืมทานนะ เหนื่อยไหม
เลียมากกว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่งานนะทุกคนว่าเดี๋ยว
เจอกันครับ เจอกันที่งาน บ๊ายบาย พี่ซันอยู่นี่ค่ะ พี่ซัน พี่ซัน เปิดเจ้าพ่อมาเฟีย น่ารักชุดๆเลย หนูลูกไตวายนะลูก ไตลูกจะวายไหมนี่ ขอบคุณค่ะ พี่ซันมาแล้วพี่ฟ้า พี่ฟ้าพี่ซันมาแล้วค่ะ อุ้ยอุ้ย
พี่ฟ้านั่นแหละเบอร์จอ
นู่นอยู่นู่น
พี่ฟ้าคะพี่พี่พี่ พี่ฟ้า พี่ฟ้า
โอเค แล้วลูกไปฝั่งนู้น โอ้ยน่ารักโอ้ย
พี่พี่พี่ มีผมมี
อิงเจอกันนะ บ๊ายบายครับ เห็นไหม หวานแหววเวอร์ โอ้โห คันนี้เหรอ
บาร์บี้สุดๆเลย โอเคทุกคน
เกิดอะไรขึ้น
อุ้ยใจหายเหรอ อุ้ยมือทับอกแล้วอ่ะ
พี่เตยอย่างนี้ก็ได้
ไปกับพี่เต้ยปะ บ๊ายบาย ลองถามดู พี่ พี่พี่เต้ยไปคนเดียวให้พี่ซันไปคนเดียว บ๊ายบาย พี่ฟ้าใช่ค่ะพี่ฟ้าถามหาพี่ซัน โอเคพี่ซันมีรถไปแล้วงั้นเราไปแล้วทุกคน งั้นเราไปแล้ว ผ่านโอเค เราจะไปเลยไหม
ทุกคนไม่ไปทิ้งค่ะ
ไม่ไม่ก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวต้องกลับมาเอา
ฉันบอกแล้วอย่าลืม
งานเริ่มกี่โมงคะห้าโมงครับ
This is
มีอะไรทะเบียนไม่มี
ไปทะเบียน I love this.
คิดว่าเขากลัวแฟนคลับตีหวยหรือเปล่า รสหวานมาก Beauty Queen สุดๆไม่ลืมค่ะเรียบร้อยแล้วขอบคุณนะคะใช่รถลูกหวานแหววมากจริงๆ
One last time.
รถก็คือน่ารักสุดๆ
ลงไลฟ์ก่อน
ทุกคนเขาเล่นใหญ่เปล่า เขาเอาแดนเซอร์มานะจ๊ะ spoil หันหลังกลับก่อน spoil ให้เขาช่วยกันเทหนึ่ง M ก็บอกว่าเขาเล่นใหญ่ไหมเขาแดนเซอร์มาด้วย เขาเอามาครบทั้งทีมเลยนะนี่ มีแต่คนคุ้นเคย
อิงอิง
อิงอิงลูก bye bye นะยูก ทุกคนหวังเลขตีหวยสุดใช่งานมีไลฟ์ใช่ไหมนะคะ มีค่ะ มีเนาะโอเคในงานมีไลฟ์นะทุกคนถามให้แหละ